สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ วันนี้ก็เตรียมใส่บาตรนะคะ ค่ะ ก็ ที่กกอกเนาะ ไปไหน ไปไหน ว่า เตรียมที่จะใส่บาตรนะคะ วันนี้ก็โอ้ตาชาญก็ไปแต่เช้าเลยค่ะ จะเยอะเอาไปผมมาอือ ไปเอฟเพวะ บอก นี่วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ ของสาวปานด้วยนะคะ ปกติก็จะ ใส่เกือบทุกวันแหละ แต่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไร นะคะ ช่วงเช้าเป็น ยุ่งยุ่งอยู่นะคะ ก็บรรยากาศที่กกอกเนาะยามเช้านะคะ วันนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดก็ขอให้สาวปาน มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนานะ ขอพรให้ตัวเองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ นี่ค่ะ ก็ขอพรให้ตัวเองนะคะ ประตูโขงวัด ยามเช้านะคะ ที่กกอก ทิวทัศน์ก็สวยงาม
โอ้แดดนะ โอ้ก็ติดต่ำมาติดก็นี่ว่าแต่ไม่หาย ไม่ทันได้ชื่อไร ซื้อปุ่มไปชื่อก็ยังไม่โทรเลยบอกให้อีเมลเอาเฮอี
ข่อยก็ยังมีชื่อได้อย่างน้อยนะ อ่ะนะคะ ทุกคนก็เตรียมใส่บาตรกันค่ะ โน่นทางโน้นก็คุณหมอค่ะ
เป็นปีสอง
ตั้งกล้องมุมนี้แหละ
เออ
อืม
พื้นมันนะนะ
นะ
เอาแปรงที่ฟันแปรงอัน น้ำสุดๆ เออมันฟาร์ม ถ้าจะมาหาหนุ่มทางอลูกมาหาหน่ะถ้าอะไรหาละอะไรก็นี่ ไปน้ำบักหลีดพวกแกง เออดีละนำนี้ โอ้ยเวิร์มแซ่บน้ำจะหมา กันแบบมีห้างแซ่บ โอ้ยหมาให้สกปรก โอ้โหโคกหมดที ไฟอย่างคือดับ เมื่อคืนก็เบิ่งอยู่อยู่ ดูว่ามันก็กินดับ เลยแก ไปนะ เนี่ยเลยโอ้ รักตัดแกกอด่า ก็ แดงเอาลูกวัดบ่ บ่ว่าฟ้ายันในดีดาว เออ
บรรยากาศยามเช้านะคะ ภูเหล็กไฟ ถ่ายมุมนี้จะย้อนแสง พระก็เจ็ดรูปนะคะวันนี้ ร่วงหมดแล้วมะยม แมงวันก็มาแต่เช้า หน่อไม้จะอร่อยนะคะ แกงหน่อไม้จะหอม หน่อไม้ไล่หุ่นนะคะเนี่ย พามาดูมะม่วง ของสาวปาน ดก ปีนี้มะม่วงดก ที่สวนก็ดก หน้าบ้าน นู่นหลังบ้าน หลังบ้านนี่ก็โอ้โห มะม่วงแก้ว ข้างหลังลงไปนู่นก็มะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะคะ คิดว่าอยากปลูก เดี๋ยวหาปลูกฟักทอง ไว้ด้านหลังบ้าน ไปดูมะม่วงหลังบ้านก่อน นี่ไม้มะขามนะคะเนี่ย กุ๊บปิวลงมา โอ่งน้ำปิวลงมา <laughs> โอ้ย นี่บวบกำลังจะเกิดเยอะแยะเลย ยอดบวบ มองต้นนั้นไม่ออก ต้นผักหวานแถวรอบข้างบ้านเนี่ยก็เยอะอยู่ ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะคะ มะม่วงนี่ก็โห ไม่ได้ลงมาดูนาน นี่น่าจะเป็นแก้วขมิ้น ปีนี้ออกผลออกลูก อันน่าจะเป็นกอสอ บัวผักหวานนี่ก็ ยอดแก่หมดแล้ว มะม่วงตัวนั้นก็ดกดก เดี๋ยวปีหน้าเนาะเดี๋ยวหาปลูกผักหวาน วางท่อลงแถวนี้แถวนี้แถวนี้นะคะ ยิงยาวอ้อม ใช้ระบบน้ำต่อขึ้นมา จากลำห้วย หน้าบ้านก็เยอะอยู่หลายต้นอยู่ผักหวาน ค่ะ เอฟ ซี นะคะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้สาวปานด้วยนะคะ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ